ฮือฮาอิงฟ้าวราหะอัดคลิปให้กำลังใจนักบอลไทยลีกรูปหล่อทีมดัง มิตรภาพสุดน่ารักความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการบันเทิงและวงการฟุตบอลกำลังเป็นที่พูดถึงเมื่ออิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และสาวสวยจากอุทัยธานีได้ออกมาส่งข้อความเชียร์เจมส์ เบอร์เรสฟอร์ด กองหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษแห่งทีมอุทัยธานี FC ก่อนที่ทีมจะลงสนามดวลแข้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกค่ำคืนนี้เรื่องราวสุดน่ารักนี้เกิดขึ้นเมื่ออิงฟ้าวราหะได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยกำลังใจว่า น้องเจมส์สู้ๆนะคะ แล้วก็อุทัยธานี FC ก็สู้ๆเหมือนกันค่ะ และไม่นานหลังจากนั้นทางด้านดาวเตะหนุ่มวัย 23 ปีก็รีบออกมาตอบกลับทันที โดยได้แชร์ข้อความดังกล่าวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นน่ารักว่า ขอบคุณมากครับสำหรับข้อความก่อนการแข่งขัน หวังว่าจะได้เจอกันในสนาม โอ้โห เล่นมุกอีกด้วยนะคะ ดูเหมือนว่ากำลังใจจากซุปตาสาวอย่างอิงฟ้าจะเป็นพลังสำคัญให้กับนักเตะหนุ่มคนนี้ และยังเป็นการสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยอีกด้วย งานนี้แฟนๆ คงต้องลุ้นกันว่ากำลังใจจากอิงฟ้าสาว จะช่วยให้เจมส์ บอเรสฟอร์ด และทีมอุทัยธานี FC ทำผลงานได้ดีแค่ไหน ในแมตช์สำคัญในคืนนี้ค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะเชื่อว่ากำลังใจจากมิสแกรนด์ไทยแลนด์สิอย่าง แบบนี้ขวัญและกำลังใจจากทีมฟุตบอลจะต้องเต็มล้นอย่างแน่นอนค่ะ